ก่อนท้องฟ้าจะสดใส ก่อนความอบอุ่นของไอแดดก่อนดอกไม้ จะผลิบาน ก่อนความฝัน อันแสนหวานในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป ก่อนดวงดาวจะเต็มฟ้า Yeah. ก่อนชีวิตจะรู้คุณค่า ก่อนสิ้นศรัทธาจากหัวใจ ก่อนที่คนอย่างฉันจะหมดไฟ ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป บนโลกที่โหดร้าย แล้ว ว่างแล้ว เหลือเกิน ทั้งวิญญาณและหัวใจ ทั้งชีวิต จะอยู่จะสู้เพื่อเธอ จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป ในใจมีก็เพราะว่าเธอเท่านั้นที่ทำให้ฉันรักมันยิ่งใหญ่ หัวใจที่เคยหวั่นไหวเปลี่ยนมาเป็นความสดใส เพียงแค่เธอรู้ ก็เพราะว่าเธอเท่านั้นที่ทำให้ฉันรักมันยิ่งใหญ่ดว มาทุกอย่างสดใส จะเพราะเธอ ว้าว ว้าว ทุกคนชูมือ ว้าว ป๊อดธนชัยอุทิขอบคุณมากครับ ขอบคุณ Yellow ด้วยครับ ขอบคุณมากครับพี่
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิติภพพรหมสาขา ณ สกลนคร อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสามเลขที่สิบหกวันนี้ผมจะมาท่องบทอาขยาน เด็กเอ๋ยเด็กน้อย <coughs> เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อย เร่งศึกษา เมื่อเติบใหญ่เราจะได้ มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตน ได้ประโยชน์หลายสถาน เพราะการเรียน จงภาคเพียรไปเถิด จะเกิดผล ถึงลำบากตรากตรำก็จำทน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย สวัสดีครับ